ตอบโจทย์ความฝันของเราอีกหนึ่งอย่างวันหนึ่งเราอยากจะเป็นนักแสดง ซึ่งวันนี้ก็ก็จะเป็นตัวพิสูจน์แล้วแหละว่าเราจะสามารถอยู่ในวงการเอ่อเส้นทางนี้ได้ได้นานแค่ไหน มันมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบอยู่แล้ว ซึ่งคนไม่ชอบเนี่ยต่อให้เราเล่นดีให้ตายมันก็ต้องหาจุดที่รู้สึกว่ามันเป็นจุดบกพร่องอยู่แล้วไอ้เรานี่คือแคร์ไปหมด พอแคร์หมดปุ๊บก็คือเหมือนแบกไว้ทั้งโลกอะไรเงี้ยแต่ความกุหลาบคือไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าเจอคนที่ไม่ชอบหรือคนที่เกลียดกูช่างแม่งได้แต่กูก็แคร์เฉพาะคนที่กูรักจริงๆ
แม่กุหลาบก็เป็นครูของเรากับคำที่ว่า
ช่างแม่ง
เริ่มมีงานแสดงเข้ามารัวๆ สมความใฝ่ฝันที่อยากเป็นนักแสดงเต็มตัวแล้ว โดยที่อิงฟ้าวราหะ ได้เปิดใจว่าตอนนี้งานแสดงรอคิวอยู่ยาวๆ ทั้งภาพยนตร์ ซีรีส์ และคลับฟรายเดย์ ที่ได้กลับมาร่วมงานกับคู่จิ้น ชาล็อต ออสติน อีกครั้ง ซึ่งเธอจะใช้ความสามารถพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็น แม้จะมีความกดดันบ้าง เพราะรู้ว่ามีคนชอบและไม่ชอบ แต่เธอก็เริ่มมีภูมิคุ้มกันตัวเอง ในการปล่อยเรื่องลบได้มากขึ้น โดยมีกุหลาบ หญิงโสเภณีในละครเรื่อง บางกอกคณิกาเป็นต้นแบบ คือปล่อยวางทุกอย่างได้ด้วยคำ ช่างแม่ และแคร์เฉพาะคนที่ตัวเองรัก ผิดกับเธอที่เหมือนแบกคนทั้งโลกไว้ ส่วนเธอจะชี้แจงเรื่องนี้อย่างไร ไปฟังกันค่ะ
เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ตอบโจทย์ความฝันของเราอีกหนึ่งอย่างในตัวละครเลยค่ะแล้วก็มีความฝันว่าวันหนึ่งเราอยากจะเป็นนักแสดง ซึ่งวันนี้ก็ มันก็จะเป็นตัวพิสูจน์แล้วแหละว่าเราจะสามารถอยู่ในวงการเอ่อเส้นทางนี้ได้ได้นานแค่ไหน
จับจ้องว่าอิงฟ้าจะทำได้ไหม
มันมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบอยู่แล้ว ซึ่งคนไม่ชอบเนี่ยต่อให้เราเล่นดีให้ตายมันก็ต้องหาจุดที่รู้สึกว่ามันเป็นจุดบกพร่องอยู่แล้ว เราก็ยินดีรับฟังทุกคำติชมอยู่แล้วค่ะ ถ้าอันไหนที่เราเอานำไปพัฒนาได้ไปปรับปรุงได้อะไรเงี้ยค่ะ ส่วนอันไหนที่ถ้าเราเจออะไรที่เป็น toxic ด้านลบก็อาจจะ มันมีภูมิคุ้มกันในระดับหนึ่งก็ปล่อยผ่านได้อยู่แล้ว
อืมอย่างการมาเป็นนักแสดงท่านหนึ่งเนี่ยที่ผ่านมามันต้องฝึกฝนแค่ไหน
จริงๆ น่าจะเป็นประสบการณ์มากกว่าค่ะ ด้วยความที่ก่อนหน้าที่จะมาเล่นบางกอกคณิกาเราถ่ายทำ The Marriage ก่อน คือภาพยนตร์เราก็ได้ประสบการณ์จากตรงนั้น เอามาใช้ในบางกอกคณิกา น่าจะเป็นการเก็บเกี่ยวจากประสบการณ์จริงที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงท่านอื่นด้วย
อืม
จริงๆ ช่วงแรก ๆ มีแบบ แอบแอบนอยอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมเรายังพอเรานึกว่าเราเล่นดีแล้วแต่พอเราไปเล่นรวมกับคนอื่นเราดูเราดูน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี เอ่อช่วงแรกที่จูนกุหลาบไม่ติด เพราะเหมือนเรายังสลัดตัวตัวเก่าไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวเก่ามันค่อนข้างมีความแบบ character หนึ่งแล้วเราเอา character นั้นนะมาเป็นกุหลาบ แล้วพอเล่นไปเรื่อยๆพี่สันเขาน่ารักมากเขาก็เลยเหมือนแบบให้เราแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะเล่าเนื้อเรื่องให้ฟังว่าความเป็นกุหลาบมันจะต้องอย่างนี้ เริ่มเล่นไปเรื่อยๆก็เริ่มสนุก แล้วก็ทีนี้ก็คือ flow เลย
อ่า
ก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าโอเคหลักการแสดงมันมันก็ไม่ได้ง่าย จริง ๆ ความเป็นกุหลาบอะนิสัยส่วนตัวไม่ได้ต่างจากเรามาก แต่เขาแค่เป็นคนแคร์เฉพาะคนที่เขารัก ไอเรานี่คือแคร์ไปหมด พอแคร์หมดปุ๊บก็คือเหมือนแบกไว้ทั้งโลกอะไรเงี้ยแต่ความกุหลาบคือ ไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าเจอคนที่ไม่ชอบหรือคนที่เกลียดกูช่างแม่งได้ แต่กูก็แคร์เฉพาะคนที่กูรักจริง ๆมันก็สามารถเอาข้อดีตรงเนี้ยมาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้
อืม
ก็ทำให้เราเหมือนใช้ชีวิตง่ายขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าที่โพสต์ล่าสุดของเราก็ยังดูสึกว่าคลุมเครือและยังดูสลัดไม่ออกเหมือนกัน
ก็มีบ้างมีบ้างนิดนึงค่ะ
มันเป็นอะไรไงเพราะว่าปกติเราจะไม่ค่อยได้เห็นที่โพสต์ toxic มากมายในขนาดเนี้ย
หนูว่าหลังๆน่าจะเป็นว่าหนูโพสต์ที่ไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตประจำวันหรอกแต่เหมือนแบบว่าคนที่ไม่ได้ติดตามไลฟ์สไตล์ชีวิตเราจริง
อ่าอ่า
ๆเขาก็จะไปคิดว่าเราเศร้าอะไรเงี้ยจริงๆไม่ได้เศร้าหรอก หนูว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาอารมณ์มากกว่าที่บางทีเหมือนแบบว่าเราสมมติวันนี้เหนื่อยมาก มันก็จะมีช่วงที่เหมือนแบบ sensitive นิดนึงอะไรเงี้ย
ทุกวันนี้ยังเก็บคิดแล้วก็ระบายตามที่แม่กุหลาบสอนมา
ก็มีบ้างที่สามารถใช้ได้ แล้วก็ บางทีก็เอาไม่อยู่เหมือนกันเหมือนมันเหมือนหนูว่าตามธรรมดาของมนุษย์เวลาที่เหนื่อยมากๆบางทีมันจะมีช่วงเวลาที่
อ่าอ่า
sensitive นิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้เราก็ทำงานทุกวันตื่นเช้า
อ่า
ได้นอนน้อย แล้วก็เอ่องานที่ทำมันสลับสวิงกันไปสวิงกันมาวันนี้ alert วันนี้เศร้าวันนี้ alert นี่ก็เลยทำให้มีช่วงหนึ่งที่อารมณ์เราก็สรวนเหมือนกันเลย พยายามนอนเยอะๆ แล้วก็พยายามเล่นโซเชียลให้น้อยลง พยายามดูเรื่องคนอื่นให้น้อยลง <laughs> เพราะว่านี้ดูดูดราม่าคนนี้ก็เก็บมาคิดมากเพราะชอบไปคิดแทนเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามให้น้อยลงเท่าที่จะทำได้
เห็นว่าแม่กุหลาบก็เป็นครูของเรากับคำที่ว่า
ช่างแม่ง
เขาก็ใช้กัน
ช่วยได้นะ ทุกครั้งเวลาที่พูดค่ะทุกครั้งเวลาที่พูดเหมือนว่าเราเจอเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเป็นเมื่อก่อนเหมือนเวลาเราเห็นคนที่ว่าเรา เราก็จะเอ๊ะทำไมต้องมาว่าเราด้วยวะไม่ได้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่พอ พอเราเราอยู่กับกับเอ่อ feeling ของกุหลาบมากๆ มันก็จะเป็น feel แบบ ก็ก็ช่างแม่งไม่สนใจไม่อ่าน ไม่ตอบโต้ไม่อะไร ไม่ให้ค่าอะไรเงี้ยก็
คนข้างๆเขาไม่ตกใจหรอปกติเราไม่ค่อยได้พูดนะ
เขาตกใจนะเพราะเขารู้สึกว่าเอ้ยนี่มันคือคำพูดของกุหลาบ แบบทำไมเอามาใช้บ่อยจังวะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอ้าเหรอไม่รู้ตัวอะไรบางทีก็มีเหมือนกันค่ะ
อืมแล้ว
ต้องค่อยๆสลัดออกเพราะว่ามีเรื่องใหม่เข้ามาแล้ว ที่ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่
อ่ะแต่เราต้องเล่น Club Friday กับชาลอตใช่ไหม
ใช่ใช่มัน
แล้วมันจะยังไงอ่ะ
ก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจริง
เออ
ๆ ตัวละครอันใหม่ก็ ก็ feeling ไม่ได้ต่างมากอีก นั่นมันก็เป็นเหมือนคนแบกโลกไว้แบก
เออเออ
ทุกสิ่งทุกอย่างไว้เหมือนกัน เป็น feel คล้ายๆ
เออ มันจะแค่ไหนเพราะหลายคนเห็นแค่ภาพแค่เข้ากอง fitting วันแรกทุกคนก็วีดแล้วว่าอู้อะไรอย่างเงี้ย อิงหลอดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่ง part ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นทางด้านด้านการแสดงเราคนก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยที่เราไปเล่นเรื่องหนึ่งสองมาเนี่ยเรื่องที่สามด้านการแสดงมันพัฒนาขึ้นไหมมันเป็นยังไงผลการตอบรับเป็นยังไงอะไรเงี้ยมากกว่า
การกลับมาร่วมงานกับชาล็อตครั้งนี้เป็นไงบ้าง
หนูว่ามันก็เหมือนเดิมนะมันมันหมายถึงว่า mood มันก็เหมือนเดิมในการทำงานด้วยความเป็นมืออาชีพเวลาหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ให้ feel แบบเคมีที่เหมือนเดิมเหมือนที่เคยเล่น Show Me Love อะไรเงี้ยอาจจะด้วยเนื้อเรื่องที่มันไม่ได้เป็น feel สดใสมาก อันนั้นคือ Show Me Love มันเป็น feel แบบว่าเด็กๆลันลาอะไรเงี้ยแต่พอมาเป็นเอ่อ Club Friday มันจะมีความโตขึ้นเยอะมากๆที่มันต้องมีความนิ่งด้วย
เราติดตาม Club Friday มาใช่ไหมเพราะอะไรเพราะ Club Friday เขาเล่นจริง
ไม่ได้เตรียมใจเลยเพราะรู้สึกว่าพอเราเล่นมาหลาย ๆ เรื่องอ่ะมันเล่นจริงหมดเลย <laughs> มันจริงหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันจะต้องจริงอีกหรืออะไรหลังจากเนี้ยเอาง่ายเอาให้คนดูได้อรรถรสได้มากที่สุด เราก็โอเค
อ่าจากนี้เราจะได้ติดตามผลงานพี่ฟ้ามีอะไรอีก
ก็น่าจะเป็นทางด้านเอ่อ part ด้านการแสดงที่จะมีภาพยนตร์ที่กำลังจะตามมานะคะ ในเดือนสิงหาคมสำหรับ The Marriage ที่เอ่อเล่นกับเจฟซาเตอร์นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเช่นเดียวกัน รวมถึงก็จะมีซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมนะคะ แล้วก็รวมถึง Club Friday ที่จะเอ่อ on ตอนเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
อืมก็คือใช้คำว่านักแสดงท่านหนึ่งได้เลย
รัว <laughs> รัวเลยช่วงนี้
โอเคครับ